สหรัฐอเมริกาพอพยายามจะไปแบ่งแยก นะฮะที่รัสเซียก็จัดหนักยูเครนตอนนี้ก็ไปแบ่งแยก ในฝั่งของจีน นะฮะจีนก็รอจัดหนักอยู่ แต่ในขณะที่เผลอ ก็ไปลอบสังหารนะฮะไปเป็นผู้ก่อการร้ายซะเองไปลอบสังหารกลุ่มอัลกออิดะห์ในอัฟกานิสถานเลย นี่คือสิ่งที่สหรัฐกำลังทำอยู่แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดกำลังทำให้สหรัฐอเมริกาเกิดอัตราเงินเฟ้อ สภาวะเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำ และที่สำคัญคือราคาพลังงานในสหรัฐอเมริกา นะครับถึงแม้จะดีขึ้นแต่ก็ยังสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศความขัดแย้งของสหรัฐอเมริกาตอนนี้กระจายไปยังฝั่งของจีนด้วยหลังจากที่เกิดความขัดแย้งกับรัสเซียนะครับและตอนนี้สหรัฐอเมริกาไปเปิดสงครามอย่างเป็นทางการ กับฝั่งตะวันออกกลางเพิ่มเติม
ระอุหนัก เผยภาพถ่ายดาวเทียมเรือบรรทุกเครื่องบินจีนออกจากฐานทัพแล้ว ขณะเรือรบสหรัฐใกล้เข้าสู่น่านน้ำไต้หวัน ล่าสุดมีรายงานจากภาพถ่ายดาวเทียมระบุว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน CNS ชางดงของกองทัพเรือจีนได้เดินทางออกจากฐานทัพเรือในไหหนานแล้ว ขณะนี้เรือบรรทุกเครื่องบินของจีนแล่นผ่านหมู่เกาะพาราเซล ขณะเดียวกันเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ USS Ronald Reagan ก็แล่นอยู่ทางเหนือของเกาะลูซอนใกล้เข้าสู่น่านน้ำของไต้หวัน และเมื่อเวลา 21:50 น.ตามเวลาประเทศไทย กองทัพเรือจีนประกาศแผนผังซ้อมรบครั้งใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ตอนเหนือของเกาะไหหนาน ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินผู้นำรัสเซียได้โทรศัพท์หารือเพียงสั้นๆกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ปูตินระบุว่ารัสเซียจะยืนหยัดเคียงข้างจีนเสมอและสนับสนุนนโยบายหลักการจีนเดียว นอกจากนี้กองบัญชาการยุทธบริเวณภาคตะวันออกของกองทัพปลดแอกประชาชนจีนเผยแพร่วิดีโอที่โพสต์ตามเว็บสื่อมวลชนแห่งรัฐหลายแห่งเมื่อช่วงค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมา เป็นภาพที่ทหารกำลังฝึกซ้อมและเตรียมความพร้อมเร่งเร้าให้ทหารพร้อมสำหรับรูปแบบการสู้รบพร้อมสู้รบตามคำบัญชาการฝั่งศัตรูที่กำลังย่างกรายเข้ามาทั้งหมด น้ำมันลง 4 ดอลลาร์ หุ้นสหรัฐปิดลบจากข้อมูลเศรษฐกิจอ่อนแอ ทองคำปิดบวก 4 วันติด ราคาน้ำมันลงแรงในวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม ท่ามกลางข้อมูลการผลิตที่อ่อนแอจากจีนและตะวันตก ก่อความกังวลอุปสงค์ ปัจจัยดังกล่าวฉุดวอลล์สตรีทปิดลบในขณะที่ทองคำปรับขึ้น 4 วันติด นักลงทุนหันถือครองสินทรัพย์เสี่ยงต่ำ สัญญาณบวก ไบเดน ปูติน ส่งเสียงประนีประนอมพร้อมเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์ใหม่ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกา ในวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคมบอกว่า เขาพร้อมแสวงหาข้อตกลงนิวเคลียร์ฉบับใหม่กับรัสเซีย และเรียกร้องมอสโกกระทำโดยสุจริต ตามที่ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินแห่งรัสเซีย เคยบอกว่าจะไม่มีผู้ชนะในสงครามนิวเคลียร์ ยังกับขุดเอง เจ้าหน้าที่ชิลีรุดสืบสวนหลุมยุบปริศนามหึมาโผล่กลางเหมือง เจ้าหน้าที่ชิลีเริ่มทำการสืบสวนในวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม เกี่ยวกับหลุมยุบปริศนาขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางราว 25 เมตร ที่พบในพื้นที่เมืองแห่งหนึ่งทางภาคเหนือของประเทศเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดรนสหรัฐปลิดชีพไอมัน อัสซอวาฮิรี ผู้นำอัลกออิดะห์ดับคาเซฟเฮาส์ในอัฟกานิสถาน ไอมัน อัสซอวาฮิรี ผู้นำสูงสุดเครือข่ายอัลกออิดะห์ถูกปลิดชีพแล้วในปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของสหรัฐที่อัฟกานิสถานเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นับเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่ของกลุ่มก่อการร้ายระดับโลก หลังจากที่อุซามะบินลาดิน อดีตผู้นำสูงสุดก็ถูกหน่วยรบพิเศษอเมริกันเด็ดหัวไปเมื่อปี 2011 สหรัฐโวยรัสเซีย ยึดโรงไฟฟ้ายูเครนเป็นโล่นิวเคลียร์ ถล่มข้างเดียวใส่กองกำลังเคียฟ แอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเมื่อวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม เรียกพฤติกรรมของรัสเซียรอบๆโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ใหญ่ที่สุดของยูเครน ไร้ความรับผิดชอบอย่างยิ่ง พร้อมกล่าวหามอสโกกำลังใช้มันเป็นโล่นิวเคลียร์สำหรับโจมตีกองกำลังยูเครน คุมไม่อยู่ แคลิฟอร์เนียเป็นรัฐล่าสุดของอเมริกาที่ประกาศภาวะฉุกเฉินฝีดาษลิง กาวิน นิวซัม ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขภายในรัฐเมื่อวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม ความเคลื่อนไหวที่มีเป้าหมายยกระดับความพยายามฉีดวัคซีน เพื่อชะลอการแพร่ระบาด ซึ่งเวลานี้มีผู้ติดเชื้อในอเมริกาแล้วมากกว่า 5,800 ราย เหม็นเพื่อโลก ลุงอินเดียปฏิญาณตนไม่อาบน้ำมา 22 ปี ลั่นจะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าสังคมจะปลอดความรุนแรง ชายวัย 62 ปีในรัฐพิหารกลายเป็นข่าวดังในอินเดีย หลังมีรายงานว่าเขาปฏิเสธการอาบน้ำมานานกว่า 20 ปี แถมยังมีเหตุผลที่ฟังดูดีเอามากๆด้วย ทุกคนในหมู่บ้านรู้ดีว่าทรัมเทพรามไม่เคยที่จะอาบน้ำหรือแม้แต่จะวิ่งผ่านน้ำมานาน 22 ปีแล้ว แต่ไม่มีใครมองเป็นเรื่องตลก ตรงกันข้าม ทุกคนกลับเคารพการตัดสินใจอันทรงเกียรติของเขา เพราะชายชราคนนี้ปฏิญาณตนเอาไว้ว่าจะไม่ใช้น้ำทำความสะอาดร่างกาย จนกว่าความรุนแรงต่อผู้หญิง ปัญหาการแข่งแย่งที่ดินระหว่างผู้ชายและการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจะยุติลง และในเมื่อปัญหาเหล่านี้ยังคงอยู่ เขาเลยรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองจนถึงทุกวันนี้ สีจิ้นผิง สั่งพรรคคอมมิวนิสต์ต้องชนะใจคนฮ่องกง มาเก๊า ไต้หวันให้ได้ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน เรียกร้องให้พรรคคอมมิวนิสต์ดำเนินนโยบายเพื่อเอาชนะใจประชาชน ทั้งในฮ่องกง มาเก๊า และไต้หวันให้ได้ เพื่อนำไปสู่เป้าหมายในการฟื้นฟูชาติจีน ระอุมาก ปักกิ่งส่งบินรบเฉียดเส้นแบ่งช่องแคบไต้หวันเมื่อเช้าวันนี้ Financial Times กระพือ เพโลซี่มีนัด ไช่อิงเหวินวันพุธ อดีตประธานสภาสหรัฐจากริพับลิกันยัน ตะวันตกจะตอบโต้ครั้งมโหฬาร สำนักข่าวเอเจนซีส์ ปักกิ่งส่งเครื่องบินรบจำนวนไม่กี่ลำบินใกล้เส้นมีเดียน แบ่งช่องแคบไต้หวันเช้าวันอังคารที่ 2 สิงหาคม ท่ามกลางรายงานจากสื่อชื่อดัง เปิดประธานสภาสหรัฐแนนซี่เพโลซีจะพบกับประธานาธิบดีไต้หวันไช่อิงเหวินในวันพุธที่ 3 สิงหาคม ในขณะที่อดีตประธานสภาสหรัฐนิวกิงกริชที่เคยเดินทางไปเยือนไต้หวันคนแรกของสหรัฐเตือนปักกิ่งเสียงเข้ม ตะวันตกจะตอบโต้ครั้งใหญ่ถ้าปักกิ่งลงมือโจมตีเพโลซีตามคำขู่
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะครับว่าสหรัฐอเมริกาใช้โดรนนะครับเข้าไปทำการลอบสังหารนะครับไอมันไอซอ วา ฮิรีนะครับถึงอัฟกานิสถาน นะครับซึ่งเป็น ผู้นำนะครับกลุ่มอัลกออิดะ นะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาลอบเข้าไปนะครับไม่ได้อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบไม่ได้อยู่ในประเทศของตัวเอง ใช้โดรนบินเข้าไปทำร้ายเขาหน้าตาเฉย นะครับในขณะที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับประธานาธิบดีโจไบเดนก็ยอมรับนะครับว่าได้ทำการลอบสังหาร ผู้นำอัลกออิดะจริงนะครับโดยกล่าวหาว่าเขาเป็นผู้ก่อการร้าย ที่เล่นงานสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเข้าไปรุกรานตะวันออกกลางเพื่อแย่งชิงแหล่งน้ำมัน สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะฮะแต่ในทางกลับกันนะฮะความขัดแย้งระหว่าง รัสเซียกับสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาส่งสัญญาณนะครับขอทำการเจรจากับฝั่งของรัสเซีย เรื่องของวิกฤตนะครับพลังงานนิวเคลียร์ นะครับโดยเฉพาะอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนะฮะก็จะมีการวางข้อตกลงใหม่ สหรัฐอเมริกานะครับเล่นงานรัสเซียเพราะรัสเซียมีนะครับอาวุธนิวเคลียร์มากกว่าสหรัฐอเมริกาอันดับหนึ่งนะครับสำหรับอาวุธนิวเคลียร์นั่นก็เป็นรัสเซียอันดับ2คือสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาเจรจากับรัสเซียในขณะที่ผ่านมาเนี่ย ขอให้ชาติตะวันตกโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปเนี่ยยุติการซื้อก๊าซและก็พลังงานของรัสเซีย แต่กลับกันประเทศที่ขายพลังงานได้ดีที่สุด กลับกลายเป็นสหรัฐอเมริกากลับกลายเป็นอันดับหนึ่งฮะพอไปขอให้ประเทศอื่นเล่นงานรัสเซียตัวเองก็ขายดิบขายดีจ่ายก๊าซให้ฝั่งตะวันตกอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยเฉพาะ LNG แต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น การเดินทางมาของแนนซี่ นะครับเพโลซี ซึ่งจีนยืนยันนะครับว่าไม่ให้เข้าสิงคโปร์แต่สหรัฐอเมริกายืนยันจะเข้าแน่นอนประเด็นที่น่าสนใจมันกำลังเกิดอะไรขึ้น แนนซี่โปโลซีเดินทางเข้าสิงคโปร์เป็นประเทศแรกนะครับก็มีเป้าหมายจะเยือนในฝั่งของเอเชียเพื่อสร้างอิทธิพล นะครับของฝั่งสหรัฐอเมริกาเขาเป็นใคร นะครับเธอเป็นประธานรัฐสภาของสหรัฐอเมริกา นะครับ จีนยืนยันว่าการเดินทางไปไต้หวันนั้นเป็นการยุยงและมีการแบ่งแยกจีนกับไต้หวันออกจากกัน นะครับตอนแรกโพโลซีก็มีแผนจะไม่เดินไปตอนหลังก็เพโลซีก็จะเดินทางไปละคราวนี้ นะครับในขณะที่จีนก็สั่งเครื่องบินรบเตรียมพร้อมพื้นที่ นะครับแล้วก็มีการซ้อมรบในขณะที่สหรัฐอเมริกา นะครับก็ประสานกับอินโดนีเซียนะครับ ทำการซ้อมรบเหมือนกันขออภัยประสานกับฟิลิปปินส์นะครับทำการซ้อมรบเหมือนกันเป็นการซ้อมรบร่วม นะครับพูดง่ายๆว่าต่างฝ่ายต่างตึงกำลังล่ะ นะแต่ถ้าฟาดกันจริงๆเนี่ย ใครจะชนะนะโอกาสที่ชนะก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยคงจะยาก นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือโพโลซีจะโดนสอยหรือไม่ต้องจับตาดูนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาสื่อของจีน สื่อโดยเฉพาะสื่อของรัฐของจีนสนับสนุนให้มีการเล่นงาน นะครับ แนนซี่โพโลซีประธานรัฐสภาเข้าไปทำการแบ่งแยกไต้หวัน นะครับกองทัพ อากาศของ ทางจีนก็ประกาศเตรียมพร้อมนะฮะตอนนี้สถานการณ์ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียด ในส่วนของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็มีการ สั่งพรรคคอมมิวนิสต์ นะครับเพื่อ ติดตามนะฮะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะซึ่งก็เป็นประเด็นร้อน ร้อนชาเลยล่ะที่กำลังเกิดขึ้นนะฮะซึ่งเป้าหมายของสหรัฐอเมริกาที่กำลังเดินเกมขณะนี้ นะฮะ ก็ เพื่อที่จะกดดันให้จีนนั้น แยกตัวออกจากฝั่งของรัสเซีย ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ สั่งให้พรรคนะฮะของตนเองจะต้องเอาชนะใจคนฮ่องกงคนหมาเก๊าคนไต้หวันให้ได้ นะฮะตอนนี้ก็เป็นเกม ซึ่งสหรัฐอเมริกาพอพยายามจะไปแบ่งแยก นะฮะที่รัสเซียก็จัดหนักยูเครนตอนนี้ก็ไปแบ่งแยก ในฝั่งของจีน นะฮะจีนก็รอจัดหนักอยู่ แต่ในขณะที่เผลอ ก็ไปลอบสังหารนะฮะไปเป็นผู้ก่อการร้ายซะเองไปลอบสังหารกลุ่มอัลกออิดะในอัฟกานิสถานเลย นี่คือสิ่งที่สหรัฐกำลังทำอยู่แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดกำลังทำให้สหรัฐอเมริกาเกิดอัตราเงินเฟ้อ สภาวะเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำ และที่สำคัญคือราคาพลังงานในสหรัฐอเมริกา นะครับถึงแม้จะดีขึ้นแต่ก็ยังสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นและสถานการณ์กำลังตึงเครียดและโอกาสที่จะมีการแตกหักระหว่างจีนรัสเซียและสหรัฐอเมริกาค่อนข้างจะเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวคราวนี้ลากตะวันออกกลางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอีกชาติหนึ่งหลังจากที่สหรัฐอเมริกาพยายามไปทำการเจรจาขอให้กลุ่มโอเปก พลัสนะครับลดราคาน้ำมันแต่ไม่ประสบความสำเร็จนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น